สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ลำเสียวนะครับคุณผู้ชมครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เบื้องหน้าตรงนั้นก็คือเป็นลำห้วยเสียวนะครับ หรือว่าลำเสียว ที่เป็นสาขาออกมาจากท้ายเขื่อนตรงบริเวณเขื่อนราษีไศลนะครับ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับบริเวณนี้ครับ นี่ครับเป็นลำเสียวนะครับ เป็นหนึ่งสาขาของแม่น้ำมูลนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง โอ้โห มันเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ปลาเยอะนะครับ แล้วก็ นกก็เยอะนะครับ แต่ผมเห็นอยู่ไกลๆนะครับ ผมไม่ได้เห็นบริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ตรงโน้นก็จะเป็นถนนวิ่งระหว่างราษีไศลไปยังอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ ฝั่งทางด้านนี้ครับคุณผู้ชม มี ดอกบัวมีบัวหลวงทางโน้นสวยงามทีเดียวครับคุณผู้ชม แล้วก็ต้นยูคาลิปตัสนะครับ ตรงนี้ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำของลำเสียวนะครับ อยู่ในเขตอำเภอราษีไศลแล้วก็อำเภอศิลาลาดนะครับ อยู่เป็นเขตแดนกันนะครับ ตรงนี้ ผมพาทุกท่านเดินมาชมนะครับ ทางด้านโน้นก็จะย้อนแสงไปนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแต่ก็สวยงามนะครับ พื้นที่ ชุ่มน้ำนะครับ เป็นลำเสียวครับอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวลำเสียวนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ